สวัสดีค่ะ พบกับจินนี่แล้วน้องพอนะคะ ที่ช่อง JanyGoRound ค่ะ วันนี้ก็เป็นวันสบายๆของน้องพอนะคะ น้องพอเขาก็มาทานอะไรครับ
เด็กพิซซ่า
The Pizza นะคะ วันนี้ก็มาทาน The Pizza ที่เซ็นทรัลนะคะ ก็วันนี้ก็เมนูที่มาเสิร์ฟก่อนนะคะ อันนี้เป็นอะไรพอ ปีกไก่บาร์บีคิวนะคะ ซึ่งเมนูนี้เขาบอกว่าเป็น best seller เลยเนาะน้องพอเป็นไง จะกินหมดชิ้นแล้วว่ะ น้องพอน้องพออร่อยไหม อร่อยมากคือจะกินหมดชิ้นแล้วนะคะ
มองกล้องหน่อยลูก โชว์การกินหน่อย
เอ้ยจะหมดชิ้นแล้วอะซึ่งปีกไก่บาร์บีคิวนะคะ ที่นี่ก็จะมีทั้งหมด 2 ไซส์นะคะ ที่เราสั่งมาเป็นไซส์เล็กก็คือจะมีทั้งหมด 6 ชิ้นนะ ก็จะมีทั้งตัวที่เป็นปีกใช่ไหมอันนี้เป็นน่องอันเล็กเนาะใช่เขาก็จะวางสลับกันมานะคะ ปีกน่องปีกน่องอะไรเงี้ยจนครบ 6 ส่วนอีกไซส์หนึ่งก็จะเป็นทั้งหมด 10 ชิ้นนะคะ ก็วันนี้เราสั่งเป็นพิซซ่ามา 1 ถาดเป็นถาดเล็กแล้วก็มี pork chop แล้วก็จะมีปีกไก่ แล้วก็จะเป็นพวกน้ำ refill นะคะ ซึ่งวันนี้น้องพอเขาสั่งเป็นที่ไม่ใช่น้ำ refill ก็คือเป็นแตงโม อันนี้เป็นแตงโมค่ะ แก้วใหญ่มาก นี่แล้วก็มีที่เป็นเนื้อแตงโมข้างบนด้วยนะคะ เดี๋ยวถ้าพิซซ่ามาเดี๋ยวเพื่อนๆมาดูพิซซ่ากันเนอะว่าหน้าตาพิซซ่าที่เราสั่งมาเป็นยังไงเนาะ
เบียร์
นี่นะคะก็เป็นเมนูที่เราสั่งมาเพิ่มก็คือเป็นเมนู pork chop นะคะ แล้วก็ในเมนูนี้เขาก็จะเสิร์ฟมาพร้อมกับ อะไรนะเฟรนช์ฟราย แล้วก็สลัดนะคะ แล้วก็จะมีซอสที่เป็นซอสอะไรนะพอ อันนี้จะน่าจะเป็นซอสอะไรนะเห็ดทรัฟเฟิลเนาะ ซอสเห็ดทรัฟเฟิล
I mean that's alright.
เรากินเฟรนช์ฟรายก่อนเลย น้อง <laughs> พอทำไม
โอ้ยน้ำซอสพริก
น้องพอกำลังกินซอสพริกนะคะ เดี๋ยวเราให้ดูหน้าตาของ pork chop ดีกว่า pork chop ที่นี่ใหญ่นะ ใหญ่มาก เมื่อกี้น้องพอเห็นน้องพอยังตกใจเลยว่าทำไมมันใหญ่ขนาดเนี้ยดูดิ
ดูขาลิชชี่
<laughs> นี่เดี๋ยวเราจะมาหั่น pork chop ให้ดูนะ เพราะว่า pork chop ที่นี่นะ ความหนานี่ก็คือก็หนานะ หนามากหนามาก หนามากอะ่ะ แล้วก็ ขนาดชิ้นน้องพอบอกว่าโอ้โหทำไมมันใหญ่เท่าขาแบบ ขาอะไรดีพอ เอาขาเหมือนขาหมูเลย
พาหมา
ขาใหญ่มาก ค่ะ อุ๊ย อุ๊ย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 มาอีกเมนูหนึ่งอันนี้นะเราลืมบอกเพื่อนๆไปอันนี้คืออะไรนะ
โอ้ยยี่สิบซ่าเหรอ
พิซซ่าพับชิโออ๋อนี่ได้แล้วนะคะ
อ่ะเตรียมซอสพริกของหนูไว้แล้ว
โอเค ตอนนี้นะคะ เมนูเริ่มมาเสิร์ฟแล้ว
มาเพียงแบบว่าไง
ฮะ อ่ะชิมหน่อย โอ้ ซอสนี้อร่อยมาก ซอสพัฟเฟอร์อร่อยมาก
ทัฟเฟิลใช่ไหม
อร่อยมากค่ะ ชิ้นเขาใหญ่มากนะ อันนี้อร่อยแนะนำถ้าใครชอบกินสเต็ก
แม่ว่าชอบไก่ของพ่อหรอก
พอบอกไม่มีเลยอร่อยเท่ากับไก่ของน้องพ่อดูหน้าน้องพอจริงเหรอ เขาบอกไม่มีอะไรเลย
อร่อยมากขนาดนั้นเลยเหรอพ่อ
ฉันชิ้นที่3แล้ว
เห็นไหมน้องพอบอกเลยว่าอันนี้อร่อยจริง อร่อยมากก็อร่อยนะ
ซอสพริก แม่ใส่ซอสพริกไหม
ยังไม่ใส่ เดี๋ยวเรามาให้เพื่อนดูอันนี้ดีกว่าดูนี่ดิควันออกเลยอ่ะดูให้ดูควันเดี๋ยวพออย่าเพิ่งนะเขาร้อนมาก
แม่เอาไปไฟมา
ร้อนมากร้อนมากอันนี้เป็นหน้าตาของ พับทีโอนะอุ้ยน่ากินมากเลยดิหนืบเลยอ่ะ
แม่มากินเฮ้ย มาไป
อ่ะ เดี๋ยวเราขออนุญาตแบบว่าตัดให้เพื่อนดูอุ้ย จะบอกว่าตัดไปปุ๊บนี่คือข้างล่างอะไส้ทะลักมากเลยนะ จะมีทั้งแฮมมีทั้งชีส นี่ชีสหนึบมาก หนึบมากดูดิ กลิ่นชีสหอมมากสมชื่อเลยว่าอะไรนะพับชีสทีโอเนาะ สำหรับสายชอบชีสอ่ะ ห้ามพลาดนะเนี่ยอร่อยอร่อยจริงเดี๋ยวเราให้เพื่อนๆดูนี่ก่อนพอ
BBQ คือบาร์บีคิว
อ๋อ BBQ คือบาร์โอ้ดูดิ สรุปมันเขาคงไม่ได้ตัดใช่ไหม โอ้โหเลยอะบอกเลยอะ ชีสหนึบมาก อร่อยมากเป็นเมนูใหม่ที่เพื่อนๆมาเดี๋ยวพิซซ่าห้ามพลาดนะคะอันนี้อร่อยมาก สั่งพิซซ่าไปถาดเล็กเพราะว่าเราสั่งไอ้ตัวนี้ไปแล้วไงตัวนี้มี4ชิ้นใช่ไหม เราก็เลยสั่งอันนั้นถาดเล็ก เป็นไฟให้เนื้อกรอบมาก ตอนนี้น้องพ่อ กำลังจะกินไก่บาร์บีคิวหมดแล้วนะเดี๋ยว3อันเอง เขาบอกว่าอันนี้อร่อยสุดๆเป็นเมนูที่ถ้าเด็กๆนะชอบนะอย่าให้พลาด
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรกว่าอร่อยกว่านี้ครับพัก FC
เห็นไหมอร่อยเลยใช่ไหมนี่เป็นหน้าตาของ พิซซ่านะคะอันนี้เราสั่งมาเป็นแป้งหนานุ่มนะคะแล้วก็เป็นไซส์ S นะเมื่อกี้เขาบอกอะไรนะ deluxe เนาะ super deluxe ซึ่งไซส์เนี้ยจะแบบว่าเยอะมากเยอะไปด้วยไส้มาก ว้าวชอบอ่ะ ปึ๊บ ละเราตักมาเสิร์ฟก่อน จะบอกว่าเมนูพิซซ่านะมาสมัยเรียนเราชอบมากเลยนะแต่ว่าพอเราโตขึ้นเนาะเราก็จะกินหลากหลายขึ้น นี้เราโรยนะคะ เดี๋ยวก่อนขอโรยก่อน เอาเลยครับ โอเค เราโรยอันนี้ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรน่ะ เราจำชื่อไม่ได้ แล้วเราก็ใส่ซอสด้วยค่ะ ซอสมะเขือเทศ น้องพ่อทำอะไรครับ
บีบ
น้องพ่อ
ต้องบีบก่อนแม่ มาบีบกันเด้อ บีบกันแม่ เราต้องให้เราบีบ
พอแล้ว อันนี้พอแล้ว
ต้องบีบแบบแม่บีบให้มันตี
<laughs> พอ อันนี้เป็นแป้งหนานุ่มนะ
แล้วแม่ หนักดูมันฉีจังเลย
นี่จะมีแฮม มีพริกหวาน
สับปะรด
สับปะรดเว้ยอร่อยมากเลย อันนี้ชอบนะ ถามว่าชอบพิซซ่าตัวไหนกว่ากันก็ถ้าเทียบแบบพิซซ่าปกติกับไอตัวที่เป็นพับนะ เรา ก็อร่อยคนละแบบเนาะ ถ้าอย่างพับอะก็สมมติว่าเรามากันไม่เยอะใช่ไหมเราก็สั่งแค่พับอย่างเงี้ยก็อิ่มแล้วนะ ก็ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆแบบมากันน้อยแล้วอยากลองแบบว่าเฮ้ยทั้งสองแบบเลยก็แนะนำนะเป็นไซส์ S เนาะเป็นไซส์ S ก็จะได้อันเนี้ย4แต่อันเนี้ยก็4ก็คือก็อิ่มคนละ2ชิ้นนะคะเจนนี่และน้องพอนะคะ ก็มารีวิวร้าน Pizza Company นะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆนะคะ ได้มีโอกาสหรือว่าอยากเปลี่ยนมากินอาหารแนวอิตาเลียนนะคะ ก็ฝากร้าน The Pizza Company ไว้นะคะ ร้านนี้อร่อยมาก โดยเฉพาะที่เป็นเมนูที่เราเพิ่งมาเคยทานเนี่ย อันนี้เป็นปีกไก่บาร์บีคิวนะที่เขาบอกเป็น best seller อันนี้อร่อยสุดๆนะคะ ส่วนไอ้ตัวเนี้ยถ้าเพื่อนๆยังไม่เคยทานก็แนะนำนะคะ ที่เป็นแบบว่าเป็นตัวพับนะคะ พับชีส trio อันนี้อร่อยอร่อยมาก
อันใหม่ล่าสุด
ใช่อันใหม่ล่าสุดอันนี้อร่อยมาก แนะนำเลยค่ะ วันนี้นะคะเจนนี่และน้องพอนะคะ ก็ฝากร้านนี้ด้วยนะคะ The Pizza Company ค่ะ รับรองว่าเพื่อนๆต้องชอบแน่นอนค่ะ บ๊ายบายค่ะ
มันอร่อยมาก
ใช่พอบอกอร่อยมาก
อร่อยมากเลย
เออลองกินลองกิน
<laughs> ชีสหนึบมากเลยอ่ะ